สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาลุยกันต่อเลยครับ เจ้าฟันปีศาจเล่นโคลน จะเป็นแรลลี่โคลน ครั้ง ที่สองครับ หรือว่าเราจับจัดรอบครั้งที่สองครับรอบแรกมันผ่านไปแล้วครับอันนี้รอบที่สองมีแต่โคลน กับทีมงานเรืองแสงเคหกิจครับ control โดยหัวหน้าจร๊ยจับแคท เจ้าฟันปีศาจ <laughs> เราลุกก่อนครับ เรามองเห็นนะ เขายิ้มเขายิ้มแบบ เยาะเย้ยเล็กน้อยแล้วก็เวียงมาครับ รีบหลบเลยครับ โอ้ย กระจกเรามองเห็นครับ อาร์ เอฟ ซี จะมองไม่เห็นนะ เขายิ้มมาปุ๊บเขาส่งซิกว่า โดนแน่ งานนี้ แต่เราต้องพยายาม ถ่ายคลิปมันต้องนี่แหละ มีนาทีระทึกบ้างครับ ลุ้นไปด้วยว่าเขาจะมาในแนวไหน จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ แต่เราก็ชอบ ชอบในการถ่ายคลิปที่มันเสี่ยงๆ โคลนเต็มๆครับ โอ้ สังเกตดูได้ครับเราถ่ายคลิปเรายังไม่ค่อยถ่ายไกลๆครับ ถ่ายระยะประมาณ สี่ถึงห้า เมตร บางทีก็กระชั้นชิดเลยครับ ตั้งตัวไม่ติดก็มี ถ้าเขาเหวี่ยงมาฝั่งนี้ <laughs> แคทนี่มันจะช้านะ แต่เราจะต้องเร็วกว่าแคทครับ โอ้ย แต่เราต้องเร็วกว่าแคท ทำยังไงก็ได้ครับให้มันเร็วกว่าแคท ดินพุงกีอยู่อ๋อดินอยู่ในพุงกี ถ้าเขายกสูงเมื่อไหร่เราก็วิ่งทันทีครับ เจ้าฟันปีศาจ <laughs> ไม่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  <laughs> ผ่านไปครับ เอ๊ะมันน่าจะมีปลาไหลนะพูดถึงอ่ะตรงเนี้ย ปลาไหลน่าจะเยอะ แต่ว่าไม่เห็นมีสักตัว สระลูกนี้ปลาจะเยอะมากครับแล้วหัวหน้าจร๊ย จะหาปลาได้เยอะที่สุด ลงไปในน้ำเลยครับย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ สระลูกนี้แหละ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆแล้วจะรู้ว่าเขาจับปลาได้เยอะ ก่อนที่ <laughs> ก่อนที่อ่า อะไรนะ ช่วงล่างจะไป แรลลี่เพื่อการกุศลครับ แต่ได้ตังค์ ทำงานแบบชาญฉลาดมากครับหัวหน้าจร๊ย ไม่ธรรมดาครับ <laughs> เอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ย หรือว่าเขาดูเหลี่ยมหรือเปล่าไม่รู้นะ มาแล้วครับมาแล้ว <laughs> โอ้ย หรือเปล่ายังยังยัง ถ้าเราไปอยู่ด้านล่างใกล้ๆอ่า ในหน้าเราก็ ไม่โดนนะ เพราะว่าเขาไม่กล้าโยนไปฝั่งนู้นแน่นอนครับ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไถ ตักไม่กี่ปุ้งกีครับแต่ว่า อ่า หนักเหมือนกันดินโคลนแบบนี้ครับ ท้าย ต้อง ไม่ระเบิดครับโอ้ สวยงามนะสวยงามนะ <laughs> โอ้ เล่นไปเลยครับชอบเล่นมาก อ่าดูก็ทำครับ อ่าระวังรถถอยด้วย โอ้ รถวิ่งอยู่ห้าคันครับ ห้าคัน ไร้สังกัด สามคันครับแล้วก็รถบริษัทอีกสองคัน นี่แหละทีมงานแบบหลักๆของ เจ้าฟันปีศาจเลยครับ ใกล้จะถึงฝั่งนี้แล้ว โอ้ดูเขาเดินครับ เดินแบบ ไม่ ไม่กลัวโคลนเลยนะดูเขาเดินไปครับไม่กลัวจมครับเฮ้ย โอ้ เนี่ยโคลนทั้งนั้นเลยไม่ไม่ไม่แห้งนะ ไม่มีแห้งครับโคลนแบบนี้อุ้ย เดินไปกวาดโคลนลงไปเลยครับ นี่ครับ โคลนไปลงไปด้านล่างเลยครับที่เขาดักโคลนไว้ขุดแล้วก็ดักโคลนไว้ครับ ทำงานค่อนข้างจะยาก ยากมากครับ เขาเรียกว่าทะเลโคลน ในโซนอำเภอบ้านกรวดเขาเรียกแบบนี้ <laughs> แบบนี้ทะเลโคลนครับ โน่นโน่นโน่นมันทะลักไปมุมโน้นแล้วครับ มุมหกล้ออยู่แล้ว อ่าไปแล้วครับ โอ้ย สุ่มเสี่ยงกับ อ่า เจ้าช่วงล่างนะตัวเดินครับ เพราะว่าโคลนโคลนกับตัวเดินไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ถ้ามันได้ทะลุเข้าไปในซีลกรุ๊ป หรือว่าเข้าไปในเฟืองแล้ว น้ำมันรั่วเราไม่รู้นะแบบนี้ครับ ก็คือ ทำไงได้ครับงานแบบนี้ก็ต้อง งานแบบนี้ก็ต้องลุยแบบนี้แหละ โอ้ สวยงามครับ เป็นศิลปะ โอ้ แต่สุ่มเสี่ยงมาก แบบนี้ตักอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้น กวนไปกวนมาต้องอยู่ไกลๆครับ <laughs> ชอบมากครับโคลนเนี่ย ถ้าดินอยู่ในพุงกีอ่ะต้องระวังตัวครับ ทิ้งระยะห่างโคลนกระเด็นมาประมาณ สี่ถึงห้า เมตร อ่ะเอาออกแล้วครับ ปลอดภัย อ่ะเดินไปแล้วครับ โอ้ โคลนทั้งนั้นเลย แม่เจ้า <laughs> วางแผนเรียบร้อยครับ <laughs> เอาหมุนแล้วครับพี่น้อง หมุนเต็มที่แล้ว โอ้โห น่าจรย เล่นได้ทั้งวันครับ เถ้าแก่ไม่มาอย่างเงี้ยเลยเอ้ยโคลนรั่วแล้วครับ ต้องอุดโคลนครับ โอ้ยเหนื่อยแทนครับทำงานแบบนี้ครับกว่าจะหมดโคลน งานกว่าจะเสร็จแต่ว่า ระยะในการทำงานก็ประมาณสิบห้าวันครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างดีกว่า ไปดูมุมล่าง อันนี้น่าจะหาปลาไหลให้เรานะแต่ไม่มี คิดไปเองครับ <laughs> หาปลาไหลให้ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ